1 เริ่มครับ ผู้ชิงชนะเลิศนะครับ ใครชนะ เป็นแชมป์พร้อมเงินรางวัล 300 นะครับ สีส้ม 2 คะแนน สีขาว 1 คะแนนนะครับ เก็บไปให้ได้มากที่สุดนะครับ คู่นี้ครับ ผ่านไปแล้วครับ 1 นาที เหลือเวลา 1 นาที 10 ครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ ใครชนะเข้าชิง เอ้ย ใครชนะเป็นแชมป์นะครับ พร้อมเงินรางวัล 300 ครับ ที่ 1 ที่ 2 200 บาทนะครับ
เหลือเวลาอีก 50 วินาที
50 วินาทีสุดท้ายครับ เราแข่งกันแมตช์เดียวนะครับ แมตช์เดียวเท่านั้น ใครได้ส้มเยอะสุดชนะครับ ตอนนี้แมนยูนำอยู่นะครับ แมนยูนำอยู่นะครับ แมนยูยังไง แมนยู 29 วินาทีสุดท้าย 29 แล้ว 29 วินาทีสุดท้าย
20 วินาที
20 แล้ว ยังไง ยังไง ชนกันแล้วครับ ตอนนี้เรียบร้อย 7 6 5 4 3 2 หมดเวลา นับคะแนน นับคะแนนครับ ใครได้แต้มเยอะกว่าชนะครับ